วิธีตั้งค่าเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดไฟ ขั้นตอนแรกคือ เราต้องปรับวันเวลาให้ตรงกับปัจจุบันก่อน โดยการตั้งค่าวันให้เราทำการกดปุ่ม clock ค้างไว้ก่อน แล้วกดปุ่ม week ในการตั้งค่า ส่วนการตั้งเวลาชั่วโมง ให้เรากดปุ่ม clock ค้างไว้เหมือนเดิมครับ แล้วกดปุ่ม hour ข้างบนตรงกลาง มันจะเป็นการปรับเวลาชั่วโมง ส่วนการปรับเวลานาที ก็ให้ทำการกดปุ่ม clock ค้างไว้เหมือนเดิม จากนั้นก็กดปุ่มบนขวาสุด จะเป็นการปรับนาทีครับ พอได้วันเวลาเป็นปัจจุบันแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้แล้วครับ โดยให้เรากดปุ่มด้านบนซ้ายสุด จะเป็นปุ่มโปรแกรมที่เอาไว้ให้เราตั้งค่าเวลาเปิดปิดไฟ ซึ่งในเครื่องนี้มันสามารถตั้งโปรแกรมได้ถึง 16 โปรแกรมเลย หรือก็คือเราสามารถตั้งช่วงเวลาเปิดปิดไฟได้ 16 ช่วงนั่นเอง คราวนี้ผมจะตั้งโปรแกรมที่ 1 ถ้าสังเกตดีๆ ตรงข้างหมายเลข 1 มันจะมีคำว่า on อยู่ ซึ่งหมายความว่าเป็นการตั้งเวลาเปิดของโปรแกรมที่ 1 นั่นเองครับ ส่วนการตั้งวันเวลาเราสามารถทำได้เหมือนเดิมเลย ปุ่ม week จะเป็นการปรับวัน อย่างเช่นวันจันทร์วันอังคารนี่แหละครับ ปุ่ม hour จะเป็นการปรับเวลาชั่วโมง ส่วนปุ่ม min จะเป็นการปรับเวลานาทีครับ แค่นี้เราก็ตั้งเวลาเปิดไฟแล้วครับ จากนั้นก็กดปุ่มโปรแกรมอีกครั้ง เราจะเห็นคำว่า off อยู่ข้างๆเลข 1 มันก็คือการตั้งเวลาปิดไฟของโปรแกรมที่ 1 นั่นเองครับ ส่วนการตั้งวันและเวลาสามารถตั้งได้เหมือนเดิมเลยครับ พอตั้งเวลาเสร็จเราก็สามารถเอาไปเสียบใช้งานได้เลย แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องดูครับ นั่นก็คือตรงนี้ นั่นแสดงว่าเครื่องนี้มันกำลังทำงานอยู่ครับ แต่ถ้ากดให้เป็น on มันจะเป็นการเปิดไฟอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้ากดเปลี่ยนเป็นคำว่า off มันจะเป็นการปิดไฟโดยที่เครื่องตั้งเวลานี้มันจะไม่ทำงานเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกดให้มันเป็นคำว่า auto ครับ เครื่องตั้งเวลามันจะได้ทำงานโดยอัตโนมัติ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานของเครื่องตั้งเวลาตัวนี้ครับ ส่วนถ้าใครสนใจอยากได้เครื่องตั้งเวลาแบบนี้ กดสั่งซื้อเลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์